ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube นะครับพบกับช่อง Kasem Channel นะครับเกาะกระแสข่าวทั่วไทยนะครับ เช้าวันนี้ก็เสนอข่าวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวฟังข่าวแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามและแตะกระดิ่งติ๊งๆครับเพื่อไม่พลาดโอกาสคลิปหน้าของป๋าเกษมนะครับ โอ๊คนะครับลูกทักษิณสอนตู่ถ้าอยากเป็นนายกต้องทำเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อตนเอง จี้ปมรับเงินซ้อนนะครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายของนายทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน ทวิตเตอร์ นะครับ มาถึงเรื่องกรณีนะครับที่มีการเรียกคืนเบี้ยคนชราระบุว่า คุณลุงคุณป้านะครับคุณตาคุณยายนะครับ คนชรา ผู้มีความยากจนนะครับรับเงินเดือนละพัน นะครับซ้อนนะครับซ้ำซ้อนกันไม่ได้แต่ลุงตู่คนชราผู้มีอำนาจรัฐนะครับอยู่บ้านพักนายกนะครับควบคู่บ้านพักทหารได้รับเงินเดือนกองทัพ ซ้อนกับคสช.เดือนละหลายแสนได้ อยากเป็นนายกของประชาชนนะครับควรทำประโยชน์ให้ประชาชนไม่ใช่ทำเพื่อตนเองครับ ครับสำหรับโอ๊ค พานทองแท้นะครับได้กล่าวผ่าน ทวิตเตอร์ นะครับก็ขอขอบคุณดีๆนะครับสำหรับ ข่าวสดนะครับหรือว่าข่าวผ่าน ทวิตเตอร์ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับป๋าเกษมก็ขอใช้คำว่าสวัสดีครับ